SasahzSurprise
อันนี้เป็นเม็ดนนทรีป่าค่ะ เราจะทำแผลตรงข้ามกับขั้วเมล็ดค่ะ ตรงนี้จะเป็นตรงข้ามกับขั้วเมล็ด ฝั่งนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราทำแผลตรงขั้วเมล็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ นำน้ำอุ่นมาค่ะ เอานิ้ววัดอุณหภูมิ นำเมล็ดค่ะ แช่น้ำอุ่น เมล็ดค่ะที่เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่งอันนี้จะเป็นทรายละเอียดค่ะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำคืนหนึ่ง บิดน้ำออก เอาสองอย่างค่ะผสมกัน เจาะรูค่ะ เขี่ยเมล็ดให้กระจายกระจายค่ะ รดน้ำค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ